คน ข้าวไก่ย่าง ทำเองแซ่บเอง ไก่ย่างแซ่บๆเหลืองๆกรอบๆนะคะนี่ นี่คือมันอร่อยมากเลยนะทุกคนนะ อืม นี่ค่ะ นี่ไก่ย่างของเราจ้า นี่คือมันสีมันน่ากินมากทุกคนจ๋า นี่ นี่ อืม กินให้มันอ้วนไปเลยจ้า <laughs> ฉ่ำๆไปเลย ไก่ย่างของเรานะจ้า จ้า ค่ะ หมูทอดผักลวกค่ะ พริกปลาร้า